หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารจ่าดาวเหนือตอน ลาดตระเวนระยะไกล ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่ห้า ชุดปฏิบัติการโดยการตัดสินใจของจ่าดาวเหนือเริ่มเคลื่อนตัวออกจากสนามบินเวียงชัยเมืองซำใต้ภายในเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งทั้งที่น่าจะรออีก สองสาม วันตามข้อเสนอแนะของพันตรีโรเจอร์ว่าจะตรวจสอบข่าวความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามตามพื้นที่แนวชายแดนนี้ก่อนโดยการส่งชุดลาดตระเวนทหารลาวออกไปแต่จ่าดาวเหนือว่าไม่จำเป็นเพราะถึงอย่างไรหากต้องปะทะกันจริงๆเขาก็พร้อมจะเดินชนอีกอย่างคือเขาไม่ต้องการให้ทหารลาวเข้ามามีส่วนรู้เห็นอะไรมากเกินความจำเป็นอีกด้วย ไปเว้ยพวกเราหยุดนำทิศสองเจ็ดศูนย์มุ่งตะวันตกเลย จ่ายุทธพงศ์ต้องงงในคำสั่งนั้นหันซ้ายหันขวามองหน้าคนอื่นแต่ยังไม่พูดอะไรส่วนไอ้เปียกที่จะเป็นชุดนำอดสงสัยไม่ได้จึงต้องถามพี่นั่นมันทางกลับบ้านพี่ตรงข้ามกับทิศที่เราจะไปเลยนี่นาก็ใครไปเถียงมึงละวะเอ้าแล้วพี่ไปไม่ไปทางนั้นไอ้เปียกยังไม่เลิกเถียงเพราะยังไม่หายสงสัยจ่าดาวเหนือถึงกับหัวเราะด้วยความขบขันเมื่อเห็นความตรงของลูกน้อง พวกมึงนี่เรื่องโง่ฉลาดนักมึงไม่รู้จักการพลางหรือไงวะออกไปก่อนสักสี่ห้ากิโลค่อยวกขึ้นเหนือก็ได้นี่วะ ไอ้เปียกตีสีหน้าปั้นยากขึ้นมาทันทีเมื่อรู้ความจริงเดินก้มหน้าฝ่าเสียงหัวเราะของเพื่อนออกไปเสียงด่าในลำคอลอดออกมาให้ไอ้ชาติเมื่อถูกไอ้ชาติซ้ำเติมว่าจะโง่อย่างนี้ไปอีกนานไหมจ่าดาวเหนือต้องหันมาอธิบายแผนการเริ่มเดินทางให้พันตรีอเมริกันทั้งสองฟังอีกครั้งนั่นแหละขบวนเดินจึงเริ่มอย่างจริงจัง ทั้งสิบสี่คนเดินเป็นกลุ่มตัดผ่ากลางสนามบินมุ่งหน้าทางทิศสู่เวียงจันทร์อย่างท้าทายสายตาฝ่ายตรงข้ามที่อาจจะแอบแฝงเข้ามาในลักษณะของสายลับประจำพื้นที่แห่งนี้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันต้องมีแต่ไม่รู้ว่าเป็นคนไหนเท่านั้นเรื่องอย่างนี้เป็นของธรรมดาธรรมดาสำหรับการรบเพราะเมื่อเรายังทำมีหรืออีกฝ่ายจะไม่ทำ จ่าดาวเหนือเดินลังท้ายเคียงข้างไอ้นิดที่เตรียมรับหน้าที่ส่วนระวังหลังของขบวนเดินคุยกันเงียบๆเห็นไอ้คนที่อยู่บนหอบังคับการนั่นไหม ไอ้นิดหันหน้าแวบไปดูตามคำบอกทันทีก่อนจะเสแสร้งมองไปทางอื่นเพื่อกลบเกลื่อนความสนใจ เห็นครับพี่มันกำลังส่องกล้องมองทางเราเออปล่อยไปก่อนเมเจอร์ จ่าดาวเหนือตอบแล้วส่งเสียงเรียกเมเจอร์โรเจอร์ โอเคนอสตาเมเจอร์ลองวิทยุตรวจสอบเมเจอร์แอนเดอร์สันหน่อยสิไอ้ทหารลาวคนที่กำลังส่องกล้องมองเราอยู่ที่หอบังคับการเป็นใครผมบอกตรงๆไม่ไว้ใจมันเลยโอเคนอสตาเดี๋ยวผมจัดการเองพันตรีโรเจอร์ดึงวิทยุออกมาจากซอกอกจัดการกดปุ่มเปลี่ยน band ความถี่ไปที่ band D ไดมอนด์จากแซมสันเปลี่ยน ไดมอนด์จากแซมสันเปลี่ยน เรียกไปสองสามครั้งก็มีเสียงตอบกลับมาเมื่อพันตรีเดอร์สันพูดทางโทรศัพท์ที่พ่วงขึ้นจากวิทยุ โอเคแซมสันผมไดมอนด์เปลี่ยนไดมอนด์ผมมีข่าวนะตอนนี้มีลูกน้องของคุณหนึ่งคนอยู่บนหอบังคับการสนามบินมันกำลังใช้กล้องส่องทางไกลจับตาดูพวกผมอยู่ผมไม่ไว้ใจคนคนนี้เลยคุณหาคำตอบให้หน่อยสิเปลี่ยนเฮ้ยแซมสันผมไม่ได้จ่ายกล้องส่องทางไกลสำหรับคนบนหอบังคับการบินนะก็ตอนนี้มันกำลังส่องมองดูความเคลื่อนไหวพวกผมอยู่เลยโอเคเดี๋ยวผมเช็คกับทางผบ.ทหารลาวดูก่อน จากการสอบถามกันระหว่างพันตรีเดอร์สันคนที่เป็นผบ.สนามบินกับร้อยเอกคำผาผบ.ทหารลาวกระทั่งทราบรายละเอียดว่ามันคนนั้นคือสิบโทอินแปงเผ่าลาวเทิงภูมิลำเนาเดิมอยู่เมืองเชียงคอทางตอนเหนือของเมืองซำเหนือพ่อเป็นลาวแม่เป็นยวนพฤติกรรมที่พบเห็นบ่อยคือชอบเข้าเวรหอบังคับการชอบเข้าไปหาเพื่อนที่ห้องวิทยุชอบเข้ามาในบก.ชอบเข้าไปในคลังอาวุธชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวเงียบๆยามว่างนี่เป็นคำตอบที่พันตรีเดอร์สันรับทราบจากฝ่ายการข่าวที่จัดทำแฟ้มประวัติบุคคลโดยเฉพาะทหารลาวที่ร่วมสังกัด พันตรีโรเจอร์หันมามองหน้าจ่าดาวเหนืออีกครั้งไม่ต้องบอกหรือเล่ารายละเอียดอีกเพราะจ่าดาวเหนือก็ฟังเรื่องราวเหล่านั้นจากวิทยุของตนเหมือนกันแต่ที่ต้องหันมามองเพื่อปรึกษาว่าควรดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรดีและดูเหมือนจ่าดาวเหนือจะรู้ว่าคำถามที่ยังไม่ออกจากปากนั้นคืออะไรยิ้มเครียดปรากฏขึ้นที่มุมปากอีกครั้งด้วยความเคยชินเมื่อถึงคราวต้องมีความตายเกิดขึ้นมือที่ว่างทำท่าสัญญาณปาดกระเดือกนี่คือคำตอบและความเห็น ฆ่ามัน พันตรีโรเจอร์อุทานออกมาด้วยเสียงจะแผ่วเบาละสายตาจากคนที่ให้คำตอบมองไปที่ร่างทหารลาวคนสอดรู้สอดเห็นบนหอบังคับการอย่างไม่ตั้งใจมือที่ถือวิทยุค่อยๆยกขึ้นอีกครั้งแล้วพูดกรอกออกไป ไดมอนด์ลองแบบนี้คุณจะเก็บมันไว้ทำไมอีก คุณหมายความว่าไงแซมสันก็ฆ่ามันทิ้งอะสิโอเคทำงั้นเลยเหรอแต่ว่าจะทำได้ไงหลักฐานเหตุผลสถานการณ์ไม่เหมาะสมเลยพันตรีเดอร์สันที่ถนัดแต่รบในแบบจึงมีแนวทางการปฏิบัติที่ไม่เหมือนนักล่ารับจ้างที่ใช้ระบบฟันต่อฟันพริกจิ้มพริกเกลือจิ้มเกลือบางครั้งเพียงการกระทำของมันบางอย่างก็สามารถเอามาเป็นข้ออ้างได้ครั้งนี้ก็เช่นกันเมื่อรู้ว่าพันตรีเดอร์สันไม่พร้อมจะทำ โอเคไดมอนด์ผมเข้าใจงั้นคุณอยู่เฉยๆเดี๋ยวผมจัดการเองโอเคไหม พันตรีโรเจอร์ที่มีตำแหน่งในทหารยุทธการแห่งกองกำลังสหรัฐประจำประเทศลาวที่ต้องควบคุมการปฏิบัติการทางยุทธการทุกชนิดทั่วประเทศลาวซึ่งหมายรวมถึงสนามบินแห่งนี้ด้วยเมื่อตัดสินใจด้วยตัวเองแบบนี้มีหรือที่คนอย่างพันตรีเดอร์สันจะขัดข้อง โอเคสั้นๆผมไม่ขัดข้องคุณดำเนินการได้เลยตามความเหมาะสมของคุณ พันตรีโรเจอร์หันมาทางจ่าดาวเหนืออีกครั้งเมื่อต้องการคำตอบว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรดีเราก็ไม่ต้องถามด้วยคำพูดให้เสียเวลาคำตอบก็ออกมาทันที นิดชาติอ้อมออกขวาไปที่ดงไม้ทึบด้านทิศใต้ของบังคับการนั่นระยะสามร้อยดับศูนย์ในตัวสอดรู้สอดเห็นบนหอนั่นซะครับพี่ ขบวนเดินเป็นไปอย่างปกติด้วยความเร็วที่ลดลงเล็กน้อยทั้งนี้เพื่อเป็นการถ่วงเวลาให้เหยื่อสังหารบนหอนั่นจับตาดูเพื่อละความสนใจของมันที่จะพบการแยกตัวออกไปของมือสังหารทั้งสอง ทั้งสองมือสังหารรับคำสั่งแล้วหาทางตัดออกขวาของเส้นทางเร่งฝีเท้าเร็วขึ้นเล็กน้อยแวะคุยกับจ่ายุทธพงศ์ที่หัวขบวนเดินทันทีที่ผ่านซุ้มไม้ก็ถือโอกาสหักหลบแล้วไปโผล่อีกครั้งที่บังเกอร์ปืนกลใกล้ๆไม่ต้องหันมาดูด้านหลังที่ขบวนเดินกำลังเป็นไปอย่างอ้อยซอยหายไปในราวป่าด้านที่ติดกับขอบสนามบิน จ่าดาวเหนือกับพันตรีอเมริกันทั้งสองหยุดคุยกันที่บังเกอร์อันที่มือสังหารทั้งสองผ่านไปเมื่อครู่ยามที่อยู่ข้างบนเริ่มเกิดความสนใจในกลุ่มคนที่มาใหม่จึงออกมาคุยด้วยจ่าดาวเหนือยิ้มด้วยความพอใจเพราะยามคนนี้จะไม่มีโอกาสเห็นเพื่อนคนที่อยู่บังเกอร์ข้างเคียงถูกดับศูนย์พร้อมกับสายตาที่มองเลยข้ามไปทางด้านหลังยังคงเห็นเหยื่อสังหารสิบโทอินแปงทหารลาวอยู่ท่าทางเดิมและดูเหมือนมันจะให้ความสนใจมากขึ้นอีกเมื่อชุดปฏิบัติการหยุดคุยที่บังเกอร์นั้น ไอ้นิดกับไอ้ชาใช้ความเร็วในราวป่าตอนที่รอดจากการมองเห็นจากคนอื่นโดยเฉพาะไอ้ยามที่จะต้องสังหารมองย้อนมาทางด้านหลังเห็นหัวหน้าชุดหยุดคอยอยู่ที่บังเกอร์เห็นแล้วก็ไม่มีอะไรผิดปกติในความรู้สึกเพราะเหยื่อสังหารเพียงคนเดียวแค่นี้ไม่ต้องขอรับความช่วยเหลือจากคนอื่นก็ได้ สายตาจับจ้องอยู่ที่ร่างของคนบนป้อมสูงระดับสามสิบเมตรระยะห่างกว่าสามร้อยเมตรอย่างใจจดใจจ่อขณะกล้องส่องทางไกลยังคาอยู่ที่กระบอกตาในทิศทางบังเกอร์ซึ่งตรงข้ามกับทางทิศที่ตนกำลังเข้าหา พอหรือยังวชาติไอ้นิดถามเมื่ออยู่ในระยะห่างประมาณสามร้อยเมตร ต่อไปอีกหน่อยดีกว่าวะเผื่อพลาดความต้องการของไอ้ชาติก็คือต้องการเข้าใกล้กว่านี้อีกเพื่อระยะยิงซึ่งถ้าไกลเกินไปแล้วอาการโค้งของวิถีกระสุนที่จะถูกแรงดึงดูดของโลกกระทำอาจทำให้หัวกระสุนพลาดเป้าหมายที่เป็นจุดตายได้งานนี้เหยื่อสังหารจะต้องไม่มีเสียงร้องออกมาแม้แต่คำเดียววิญญาณและสติสัมปชัญญะของมันควรจะหลุดลอยออกจากร่างในทันทีทันใดที่กระสุนพุ่งเข้าใส่มือสังหารทั้งสองเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีต่างแยกกันลุกซ้ายขวาคืบหน้าเข้าไปอีกเมื่อโอกาสทองอำนวยเช่นนี้จึงต้องทำเป้หลังที่ปลดซุกซ่อนเอาไว้คงเหลือแต่ เอ็ม สองศูนย์สาม ที่ดัดแปลงเป็น เอ็ม สิบหก เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่ง ในมือเท่านั้นเคลื่อนที่หลบหลีกไปตามแนวต้นไม้ซุ้มไม้เนินดินเตี้ยๆอย่างคล่องแคล่วช้าบ้างเร็วบ้างพร้อมกันหรืออาจสลับกันก็ตามโดยเวลาไม่ถึงยี่สิบนาทีมือสังหารทั้งสองก็มาปักหลักที่ระยะเพียงไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรเลือกได้โคนต้นเต็งกับพยุงคนละต้นเป็นที่กำบังในท่านั่งคุกเข่ายิง พร้อมกันเลยนะชาติหัวกระบาลมันนั่นแหละไอ้นิดนัดแนะพร้อมกับไอ้ชาติกล้องเล็งขยายสิบหกเท่าถูกเลื่อนกากบาททาบลงบนขมับด้านขวาพอดิบพอดีทั้งสองกระบอกทั้งสองคนอัดปืนในท่าประทับแน่นเข้ากับต้นไม้ที่เป็นที่กำบังอย่างแรงเพื่อความมั่นคงของฐานเล็งสูดลมหายใจเข้าปอดเต็มที่แล้วผ่อนออกครึ่งหนึ่งกั้นใจนิ่งแล้วเริ่มเหนี่ยวไก เหนี่ยวเหนี่ยวและเหนี่ยวเข้าหาตัวอย่างช้าๆตั้งใจไว้ว่าจะให้กระสุนนัดนั้นลั่นออกไปโดยไม่รู้ตัวนั่นแหละและแล้ววินาทีมรณะก็มาถึงเสียงกระสุนที่ดังเพียงแค่ลมเป่าปากลำกล้องที่มีกระบอกเก็บเสียงเกือบจะพร้อมกันได้ผลตามที่นัดแนะกันไว้ของไอชาติลั่นออกไปก่อนจับเข้าที่กลางขมับตรงที่ใช้ทายาหม่องพอดิบพอดีของไอ้นิดต่ำลงมานิดเดียวซึ่งไม่ได้ทำให้เสียผลทางการสังหารแต่อย่างใดตรงข้ามทำให้บาดแผลนั้นเพิ่มขึ้นกลายเป็นเพิ่มจุดตายเข้าไปอีกกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรชนิดพิเศษแบบหัวระเบิดเข้าไปแตกตัวเองในสมองของเหยื่อสังหารด้วยเวลาเพียงเสี้ยวของเสี้ยววินาทีเท่านั้นที่สะเก็ดหัวกระสุนวิ่งขวานชอนไชตามเนื้ออ่อนในมันสมองของคนแล้วฝังตัวในเนื้อนั้นผลก็คือเหยื่อสังหารไม่มีโอกาสจะร้องออกมาด้วยซ้ำกล้องส่องที่ตาหลุดจากมือหล่นลงพื้นตามด้วยร่างของมันที่ล้มหัวฟาดปล่อยให้เลือดสดๆทะลักออกมากองเป็นเหยื่อแมงวันป่าต่อไป ไม่มีวี่แววว่าใครในพื้นที่นั้นจะรู้หรือเห็นเรื่องนี้เลยแม้แต่คนเดียวความเงียบและความห่างไกลของยามตามจุดมันเกินกว่าที่พวกนั้นจะสนใจเหตุการณ์บนหอบังคับการบินมือสังหารเดินทางย้อนกลับทางเก่าเพื่อไปเอาเป้หลังแล้วเตรียมออกเดินทางไปสมทบกับพรรคพวกทางด้านหน้าอย่างไร้ความรู้สึก เรียบร้อยครับพี่ไอ้นิดรายงานเข้ามาทางวิทยุดูเหมือนไอ้ยามประจำบังเกอร์คนนั้นจะได้ยินด้วยแต่มันก็ไม่รู้อีกนั่นแหละว่าอะไรเป็นอะไร โอเคไปคอยที่พวกเราก่อนแล้วกันจ่าดาวเหนือสั่งการไปพร้อมกับเกิดความคิดขึ้นมาว่าน่าจะปิดเรื่องนี้ไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้เวลาของการตายของมันก็ไม่ควรจะตรงกับเวลาในการมาถึงของเขาเพราะจะสร้างความสงสัยแก่พวกที่ต้องมาเข้าเวรเมื่อมีคนของพวกเดียวกันตายทำไมไม่มีใครรู้สาเหตุซึ่งแม้แต่คนที่เป็นผู้บังคับบัญชาก็ให้คำตอบไม่ได้จึงจัดการเรียกวิทยุไปที่ไดมอนด์พร้อมกับแยกตัวออกไปให้ห่างจากเวรบังเกอร์นั้นก่อน ไดมอนด์จากนอสตาเปลี่ยนจากไดมอนด์ว่ามาเลยนอสตา พันตรีแอนเดอร์สันตอบมาทันทีทั้งนี้คงคอยจะรับข่าวทางวิทยุอยู่แล้วนั่นเอง เรียบร้อยแล้วครับโอเคทราบไดมอนด์ผมมีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยไม่รู้ไดมอนด์จะสะดวกหรือเปล่าว่ามาเลยนอสตาผมกำลังต้องการฟังอยู่แล้วว่ามาเลยโอเคขอบคุณไดมอนด์คือเงี้ยผมไม่อยากให้คนของคุณในสนามบินต้องแตกตื่นกับการตายในครั้งนี้แล้วผมก็ไม่อยากให้เขาสงสัยว่าเป็นการตายที่มาจากพวกผมด้วยไดมอนด์เอางี้แล้วกันปล่อยเรื่องนี้ให้เงียบนานที่สุดเท่าที่จะนานได้ปล่อยให้หอบังคับการบินมันร้างอยู่อย่างนั้นไปก่อนจนกว่าจะมีเครื่องมาลงนั่นแหละคุณจะทำยังไงก็ได้นะเพราะเมื่อผมจากที่นี่ไปนานแล้วพวกมันคงไม่มีใครสงสัยผมแล้วคุณก็ค่อยโยนความผิดไปที่ วี ซี ก็หมดเรื่องแค่นี้โอเคไหมครับโอเคนอสตาเรื่องนี้ไม่ยากเลยผมกำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะบอกลูกน้องว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นฝีมือใครโอเคงั้นผมจะสั่งให้คนที่จะต้องไปประจำเวรบนหอบังคับการคนต่อๆไปทำงานที่อื่นคิดว่าตอนนี้คงไม่มีเครื่องบินชนิดปีกมาลงนอกจากฮอเท่านั้นโอเคขอบคุณขอบคุณจริงๆนอสตา พันตรีแอนเดอร์สันขอบใจจ่าดาวเหนือด้วยความจริงใจในเมื่อเรื่องนี้ดูจะหนักสมองของแกมากเพราะจะต้องแก้ไขสถานการณ์ในการตายของเวรครั้งนี้ให้ลูกน้องได้เข้าใจไม่งั้นเรื่องมันอาจจะบานปลายได้ถ้ารู้ว่าชุดปฏิบัติการที่มานี้เป็นมือสังหารทั้งนี้และทั้งนั้นเนื่องจากกำลังพลส่วนใหญ่ไม่รู้รายละเอียดถึงเบื้องหลังของการฆ่าในครั้งนี้นั่นเอง จ่าดาวเหนือเก็บวิทยุเข้าที่เดิมแล้วหันไปออกปากชวนพันตรีโรเจอร์ออกเดินทางต่อ ไปได้แล้ววยุทธเดี๋ยวสั่งให้ทางสนามบินเขาเก็บใบหูไว้ให้เว้ย การพูดเพื่อให้ผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานก็คือการพูดเรื่องที่มันตลกตลกซะจ่าดาวเหนือนั้นแม้ใจและปากพยายามทำให้เป็นเรื่องตลกทำให้เรื่องใหญ่เรื่องคอขาดบาดตายเป็นเรื่องเล็กเรื่องธรรมดาแต่สีหน้าก็ยังส่อความว้าวุ่นที่มีเรื่องมากมายล้วนต้องขบคิด ที่นี่เปรียบเสมือนหน้าด่านที่เวียดนามเหนือต้องหักหานเอาให้ได้ก่อนจะขยายพื้นที่ลุกเข้ายึดเมืองหลวงที่เป็นศูนย์กลางอำนาจรัฐให้ได้การที่มันยังไม่ยึดเวลานี้คงเนื่องมาจากยังขาดเงื่อนไขบางประการนั่นเองเช่นให้ฝ่ายรัฐบาลหรือสหรัฐอเมริกาคิดเอาเองว่าเวียดนามเหนือนั้นยังมีขีดความสามารถไม่เพียงพอที่จะทำการยึดลาวทั้งประเทศได้เพราะแม้แต่เมืองซำใต้ที่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแขวงซำเหนือยังยึดไม่ได้อีกประการหนึ่งก็คือปล่อยให้หน่วยทหารหน่วยนี้อยู่อย่างอิสระเสรีอยู่อย่างปลอดภัยจะทำให้พวกนี้อยู่ต่อไปอีกนานเมื่อเวลานั้นมาถึงวันที่กองทัพใหญ่เวียดนามเหนือกรีธาทัพเข้ามาหมายความว่าสรรพสิ่งในสนามบินแห่งนี้รวมทั้งชีวิตคนย่อมตกเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของกองทัพเวียดนามเหนือต่อไป ในความคิดของจ่าดาวเหนือนั้นไม่เชื่อว่าที่นี่จะปลอดภัยจากการเคลื่อนไหวของเหล่าศัตรูที่ใดที่มีการปะทะที่นั่นคือพื้นที่ปฏิบัติการแต่ที่ใดที่ไม่มีการปะทะพื้นที่นั้นคือพื้นที่พักฟื้นเวียดนามเหนือใช้พื้นที่ในเมืองซำใต้เป็นที่ตั้งบก.ควบคุมระวางแผนการดังนั้นมันจึงต้องทำให้สถานการณ์ด้านนี้สงบเข้าไว้เพื่อจะได้ไม่เป็นการดึงเอากำลังฝ่ายศัตรูเข้าไปนั่นเองถึงอย่างไรก็ตามการที่จะไม่มีสถานการณ์ปะทะเลยย่อมผิดวิสัยการรบดังนั้นเวียดนามเหนือจึงต้องให้มีไว้บ้างซึ่งก็มักจะเลือกเอาเฉพาะครั้งที่สำคัญสำคัญและได้ผลเกินคุ้มเท่านั้น สายตากวาดไปด้านหน้าในยามที่ท้องฟ้าเปิดไม่มีหมอกภูเขาและหมอกแดดมาบดบังการตรวจการหมู่บ้านชาวเขาส่วนใหญ่มีแต่เผ่าม้งกับลาวเทิงปะปนกันอยู่ไร่ข้าวโพดกับไร่ฝิ่นที่ตัดผลผลิตไปแล้วด้านระดาษอยู่ตามช่องเขาที่พอจะเป็นพื้นราบให้เพาะปลูกได้ต้นไม้ใหญ่ล้วนแต่เป็นไม้ชั้นดียังห่างไกลต่อความกระหายของมนุษย์เช่นในเมืองไทยทำให้คิดไปว่าประเทศลาวคงอยู่ในสภาพที่มีป่าไม้มากมายไปได้อีกนานโครงสร้างของประเทศทำให้เขียวยังเมืองไทยยังไม่ต้องเอามาใช้ก็ได้ ประชาชนที่มีน้อยการสัญจรไปมาไม่ค่อยมีเรื่องรถไม่ต้องพูดถึงเพราะบางครั้งตั้งแต่เกิดมาจนจะแก่ตายอยู่แล้วยังไม่เคยเห็นก็มีนี่คือสาเหตุที่ทำให้พื้นที่ป่าเขาทั่วบริเวณไม่มีทางเดินที่แน่นอนนานๆครั้งจึงจะพบเห็นรอยทางเท้าของคนท่องเที่ยวหาของป่านับเป็นสิ่งดีสำหรับภารกิจลาดตระเวนที่จะไม่ต้องกังวลว่าจะได้พบปะผู้คนภูเขาที่ติดต่อกันจนเป็นพืชแผ่เป็นบริเวณกว้างไม่มียอดหนึ่งยอดใดแหลมเสียดขึ้นไปให้เด่นกว่าบนความสูง ห้าพัน เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนั้นจึงดูเหมือนการอยู่บนพื้นราบธรรมดาธรรมดานี่เอง เส้นทางยังยึดแนวเดิมมุ่งสู่ตะวันตก ป่าโปร่งช่วงระยะ สี่ถึงห้า กิโลเมตรแรก ขบวนเดินต้องใช้วิธีการกระจายกำลังออกลักษณะรูปขบวนดาวว่าวทั้งนี้เพื่อตรวจการโดยรอบตัว ชุดลาดตระเวนหน้าทิ้งระยะห่างไปเกือบ แปดร้อย เมตร ชุดทางซ้ายขวาออกไป ห้าร้อย เมตร เท่าๆกับชุดระวังหลัง ความเร็วเป็นไปอย่างไม่เร่งรีบแล้วก็ไม่ช้าเกินไป ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีใครเดินตามหลังมาทั้งๆที่ต้องการให้มีความคิดของหัวหน้าชุดที่คิดไว้ในใจแต่เพียงคนเดียวโดยไม่บอกใครก็เพราะเห็นเป็นเรื่องเล็กน้อย นั่นก็คือเมื่อต้องการพรางจุดหมายปลายทางที่แน่นอนต้องทำสิ่งบอกเหตุให้คนที่อาจจะมาภายหลังรู้ว่าชุดปฏิบัติการเคลื่อนไปทางทิศนี้ ดังนั้นโบวี่ในมือที่ปลดออกมาจากซอกเอวจึงมักจะกวัดแกว่งกระทบต้นไม้กิ่งไม้ข้างทางก้อนหินก้อนดินบางก้อนก็แกล้งเตะให้มันกระจุยกระจายเล่นเสียอย่างนั้นแหละ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นร่องรอยของคนที่ผ่านล่วงหน้าไปแล้วทั้งสิ้น วันนั้นตั้งแต่เริ่มออกเดินทางมากระทั่งค่ำที่ต้องหาพื้นที่พักนอนด้วยการตั้งฐานลอยชุดลาดตระเวนได้ระยะทางมาแล้วกว่า สิบ กิโลเมตร ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการพรางเส้นทางที่แท้จริง